ครับผม สวัสดีอีกแล้ว ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 1 ตุลาคมก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม ใบนี้ครับเนตร เบ่งปัน ตัวเดียว8คู่เดียว81แล้วก็85 89 87ท่านก็ แบ่งปันคู่เดียวเน้น81แล้วก็85 89 87นะ รวม4ชุด วิ่ง ตัวเดียว8นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับไก่แก้วนะ ไก่แก้ว ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วก็ผ่าน2662 2662แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน คู่0 3 4แบ่งปันคู่0 4 0 6 0 8 0 7 0 9 3 6 3 8 3 9 3 4 4 0 4 7 4 8 4 9นะ ก็ขอบคุณมากครับนะข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ ประชา แบ่งปันแนวทางที่แล้ว แบ่งปัน2แบ่งปัน2ตัวเดียวนะ สรุปแล้วผ่านหลักหน่วย แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางแบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7แบ่งปัน7นะ7ตัวเดียวนะ ประชา เจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ บ้านปั่นเลขปั่นสูตร แบ่งปันแนวทาง ที่แล้ว ก็ ผ่านนะท่าน697นะ697 697ก็ผ่าน37นะ37ผ่าน94นะท่านครั้งนี้ก็94ผ่าน9นะ แนวทางที่แล้ว697ก็ผ่าน7แบ่งปัน2ฝั่งชูน10หน่วยล่าง แนวทางใหม่นี้ครับผมเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้ว2ฝั่งชูนนะ4 3 2 4 3 2ชูน3ตัวนะท่านชูน3ตัว ก็ขอบคุณมากครับนะสองฝั่งชูนบ้านปันเลขปันสูตร เจ้าของแนวทางนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน94นะผ่าน37ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4 3 2ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็ วิษณุ แบ่งปัน07 07 ดึง7และก็ชุด078 078 คู่78 07 08 71 81นะท่าน วิษณุเจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมตามด้วย กดแชร์กดติดตามด้วย ครับผมใบนี้ เนตร แบ่งปันชุด3ตัวแล้วก็2ตัว ท่านก็แบ่งปัน850 850 950 80 8550 9590นะท่าน ก็เน้นชุด คู่ที่วงกลมนะ850 950 80 50 90ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็ แบ่งปันแนวทาง2ตัวล่างตรงโต๊ด บ้านปันเลขปันสูตรนะท่านเคปหน้าจอได้นะ ท่านก็แบ่งปันคู่0คู่1คู่2 3 4 5 6 8 9นะท่าน ก็ขาด คู่7นะท่านผู้ชม คู่7ดับแล้วก็ คู่7แล้วก็คู่5นะท่านนะ คู่7กับคู่5ขาดนะ ก็เคปหน้าจอได้นะท่าน บ้านปันเลขปันสุขก็แบ่งปันนะท่าน0 0 2 8 4 6 5 5นะท่าน ก็ไล่ไปนะท่านผู้ชมนะเคปหน้าจอได้นะ2ตัวล่างตรงต๊ดนะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปันคู่0ถึง9ขาดคู่5กับคู่7นั่นเองนะ ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางด้วย ใบนี้ครับบูญ ท่านนี้ก็แบ่งปันคู่96 96 16 19 18 10 98 48นะ ก็แบ่งปันรวม7คู่เป็นแนวทางด้วยขอบคุณจริงๆต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง แต้ม2ตัวล่างนะ แบบ8ตัว แต้ม2ตัวล่างแบบ8ตัวครับท่าน ก็แบ่งปันแต้ม0เต็ม1เต็ม2เต็ม3เต็ม4เต็ม6เต็ม8เต็ม9นะ แบ่งปัน8ตัว8แต้มนะ7ตัวนะท่าน7ตัว7แต้ม เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆในทานที่แล้วก็ผ่านเต็ม0นะท่าน37ผ่านเต็ม0นะ94ผ่านเต็ม3 28ผ่านเต็ม0 46ผ่านเต็ม0 21ผ่านเต็ม3ก็ขอบคุณมากครับผม ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ก็คลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะเราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม